มาเล่นเปนี่ลูกมา ทำไมมาเล่นอย่างนี้ตัวเดียวอ่ะพี่หมึกไปไหนอ่ะ
พี่หมึกไม่ยอมเล่นด้วย
ก็หนูเล่นไม่หยุดนะพี่หมึกเขาก็อยากนอนเขาอ่ะ ว่าแต่หนูอะเมษาเมื่อไหร่จะนอน
เดี๋ยวหนูง่วงหนูก็นอนเองนะพ่อพ่อจะมาบ่นทำไมเนี่ย
แต่ว่าตั้งแต่เมื่อคืนพ่อยังไม่เห็นหนูนอนเลยนะ
ก็พ่อนอนหลับจะเห็นหนูนอนได้ไงล่ะ
หลับตอนไหนเห็นหนูวิ่งไล่พี่หมึกทั้งคืน
เปล่าสักหน่อยพ่อหัวค่ำหนูก็นอนอยู่นะ อีกอย่างหนูก็ไม่ได้วิ่งไล่พี่หมึกตลอดเวลาสักหน่อย
เออใช่แหละก็เวลาที่หนูไม่ได้วิ่งไล่พี่หมึกหนูก็มุดเข้าผ้าห่มแล้วก็ไปกัดขาพ่อไง
พ่ออย่ามาใส่ร้ายหนูนะหนูไม่ได้กัดขาพ่อสักหน่อย
แล้วถ้าหนูไม่ได้กัดขาพ่อแล้วแมวที่ไหนมันกัดขาพ่อ
หนูไม่ได้กัดขาพ่อไงหนูแค่เล็บตะปบเฉยๆ
อ้าวอ้าวพอเลยเข้าเปนอนได้แล้วเราอ่ะอ่านะจะไปกระโดดตะครุบอะไรอะนะ ดูดูทุกคนจะให้นอนก็ยังไม่เล่นกระดิ่งอีกกันอ่ะ ของเล่นแม่ก็ทำไม่ให้แล้วขนาด
พ่อช่วยหนูหน่อยติดแล้วเนี่ย
ก็ออกแล้วนั่นไง จนมากไงเราล่ะให้นอนก็ไม่ยอมนอน
เล่นทางนี้ก็ได้
พูดแล้วยังจะมาเล่นมืออีก
บ่นมากเข้าก็ได้เปเนี่ยพี่หมึกเล่นกับหนูหน่อยสิ
ไม่เอาพี่เหนื่อยแล้วเล่นมาทั้งคืนแล้วนะ นายเห็นไหมพี่หมึกเขาอยากนอนแล้วเขาไม่เล่นด้วยแล้วนอนได้แล้วเราอ่ะ
หนูก็นอนอยู่นี่ไงพ่อแค่ยังนอนไม่หลับแค่นี้
อันนี้เขาเรียกนอนเล่นไม่ใช่เหรอเมษา
ก็ได้มันนอนหรือเปล่าล่ะพ่อ ก็พ่อจะให้หนูเข้าไปนอนหนูก็เข้าว่านี่ไง
แต่ที่พ่อเห็นน่ะหนูกำลังปีนอยู่นะหนูไม่ได้นอน
ไม่พ่อนี่จะไปทำอะไรก็ทำจะมาบังคับแมวนอนทำไมเนี่ย
ก็ถ้าหนูไม่นอนแล้วพ่อจะทำงานได้ไหมล่ะเดี๋ยวหนูก็วิ่งไปก่อกวนพ่ออีก
พ่อจะมาว่าหนูนะหนูไปกวนพ่อตรงไหนหนูแค่วิ่งผ่าน
ก็อันนั้นแหละเขาเรียกก่อกวน
หนูแค่ผ่านไปแล้วก็ผ่านมานะพ่อกวนตรงไหนเนี่ยพี่หมึกจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นทำไมเข้ามาเล่นกับหนูดีกว่า
เล่นไปคนเดียวเถอะเมษาพี่ขอนั่งดูแล้วกัน อะนะเรานี่บอกให้นอนยังจะไปชวนพี่เขาเล่นอีก
เมื่อไหร่พ่อจะไปหาทำการทำงานเนี่ยมาวุ่นอะไรอยู่กับแมวเนี่ย
พ่อก็รอหนูนอนหลับอยู่นี่แหละจะได้ไปทำงาน
พ่อนี่นั่งบ่นอยู่ได้งานการก็ไม่ยอมมาทำ
ไม่ได้บ่นสักหน่อยก็แค่บอกให้นอนเฉยๆ
อันนั้นแหละเขาเรียกว่าบ่นหนูไปเล่นที่อื่นดีกว่า